รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่หลุยครับ
เอ้ยไอ้นี่หลอด
ครับพี่
นี่เตือนในฐานะน้องนะคนเรานะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
อ้าวอันนี้ของธรรมดามันต้องเป็นอย่างนั้น พูดเหมือนมีเรื่องอะไร
มันก็มีมันเป็นเรื่องเล่านะมันเป็นเรื่องเล่าเมื่ออดีตคนเราอะคิดอะไร ทำอะไรเนี่ยเราต้องไต่ตรองให้มันดี มีนักโทษอยู่3 คน
ทำไมพี่
เขาถูกตัดสินจำคุก คนละ5 ปี
โอ
ในค้ดีเดียวกัน นะเป็นคดีเกี่ยวกับการบ้านการเมืองนี่แหละ แต่ก็ถือว่าคนทั้ง3 คนเนี่ยเป็นคนที่ เคยสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาก่อน
มีความดี
ใช่เขาก็เลยให้เข้าไปขังคุกเป็นคุกเฉพาะ นะเฉพาะนักโทษของแต่ละคนแต่ให้โอกาสนักโทษว่า ถ้าคุณจะติดคุกภายใน5 ปีเนี่ยต้องถูกขังลืมคุณจะได้แค่ส่งข้าวส่งน้ำคุณอยากได้อะไรที่เข้าไปอยู่ในคุกกับคุณคนละ1 อย่าง
ขอได้คนละอย่าง
ถูกต้องไอ้คนแรกมันขอเลย
ขออะไรพี่
คนแรก มันขอเหล้าเพราะมันชอบกินเหล้า
อ๋อ
ชอบกินเหล้า
แล้วคนที่สองอ่ะ
ขอเหล้าเขาก็เลยเอาเหล้าส่งเข้าไปเลย500 ลัง
โอ้
ให้ไปอยู่ในคุกนะ500 ลัง
แล้วไอ้คนที่สองอ่ะ
ไอ้คนที่สองเนี่ยมันเป็นคนอ้วนไง มันก็ขอขนมขบเคี้ยว
โอ้เอาไว้กิน
เขาก็เอาขนมขบเคี้ยวใส่เข้าไปเต็มคุกเลย เพื่อเขาจะได้มี
แล้วคนที่สาม
คนที่สามนี่เป็นคนที่ติดบุหรี่ก็เลยขอบุหรี่เขาก็เลยส่งบุหรี่เข้าไปเลย500 ลังเวลาผ่านไปครบ5 ปี
แล้วเป็นไงบ้างพี่
ทั้ง3 คนนี้พ้นโทษผู้คุมไขประตูแรกเปิดออกมานักโทษคนแรก ต้องรีบส่งโรงพยาบาล
อ้าวทำไมอ่ะพี่
ติดเหล้าไงกินเหล้ามา5 ปีเต็มๆติดเหล้าต้องเอาไปบำบัด
โอ้โหอันนี้ไม่ดีเลยกินเหล้าไม่ดีเลย
คุกที่สอง พอเปิดคุกออกมาเท่านั้นเองก็คนนี้ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาล
เอาทำไมต้องส่งโรงพยาบาล
กินแต่ขนมไงเป็นเบาหวานไงส่วนคนที่สามพอไขประตูเปิดออกมา
ต้องส่งโรงพยาบาล
ไม่ต้องส่งมาไม่เป็นอะไรเลยแต่มันพูดมาคำหนึ่ง
เอ้า โอ้ยเป็นอิสระแล้วเว้ย
ให้บุหรี่มาทำไมไม่ให้ไฟแช็กกูด้วย คิดดูสิมันไม่ได้ดูดเลยอะ
แล้ว5 ปีมันดูดอะไรอะพี่
มันก็ดูดนิ้วตัวเองไง เวรแท้ๆทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
แต่ผมว่าถ้าพี่หลุยติดคุกกันนะพี่หลุยจะขออะไร
ขอออกมากระทืบมึงก่อนไงไอ้บ้าไปติดทำไมล่ะอยู่ดีๆให้ไปติดคุก
อ้าว ก็ถามเฉยๆอะเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับแล้วก็ rerun อีกครั้งทุกวันพุธนะครับ 23 นาฬิกา 45 นาทีเป็นต้นไปนะที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้นะครับโหวันนี้ อากาศหน้าหนาวแล้วมันควรจะหนาวแต่มันก็ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับแดดก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ยังไงก็ตามนะกอล์ฟก็ยังอยู่ในสายเลือดของนักกอล์ฟนะครับกอล์ฟเนี่ยเขาบอกเป็นกีฬาที่เลิกยากนะครับตีให้เป็นก็ยากนะครับตีไปแล้วเลิกยากตีให้เก่งก็ยากนะครับ แต่ยังไงก็ตามคนก็ยังไม่เลิกนะครับเพราะมันสนุกมากรูปแบบรายการของเรานะครับเนื้อหาก็ยังคงอัดแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของ Golf Talk Easy นะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรยังไงนะครับคือโปรเซบี้ก็จะมาแก้ไขมาแนะนำว่า ช็อตแบบนี้เล่นแบบนี้แล้วสกอร์คุณจะลดนะครับอีกช่วงหนึ่งครับ กอล์ฟสแลงครับภาษากอล์ฟที่ว่ามันยากมันดูแล้วดูคนพากย์เขาอธิบายไม่เข้าใจ โปรอุ๋มจะมาแนะนำให้แล้วนักกอล์ฟเจ้าปัญหาของเรานะครับก็จะหาคำศัพท์ที่มันยากๆมาถามด้วยโปรอุ๋มก็ตอบได้ทุกครั้งครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งครับคลิปฮาของคนบ้ากอล์ฟนะครับเราจะมีคลิปสนุกๆทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้ววันนี้ครับแขกรับเชิญของเรา เป็นโปรอีกเช่นกันครับแต่เป็นพี่ชายของโปรบีซึ่งเคยออกรายการของเราไปนะครับก็คือมีพี่มาดูแลน้องนะครับคือถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างที่ มือดีๆมาคอยสอนคอยแนะนำคือฝีมือกอล์ฟก็จะพัฒนาเร็วนะครับเรามาดูกันครับว่าพี่ชายของน้องบีเนี่ย โปรไทยครับ เขาจะมีสวิงแบบไหนเหมือนน้องสาวไหมหรือน้องสาวเก่งกว่าเป็นพี่เนี่ยถ้าตีแต้มเท่ากับน้องเนี่ยสู้น้องไหวไหม สักครู่เดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับช่วง Golf Talk Easy ในวันนี้นะครับเราไปดูกันครับว่าเสบี้เนี่ยจะมีเคล็ดลับอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมกันครับ
โอ้โห สวยมากครับสวัสดีครับน้องพิงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษครับของ Golf Talk Easy ครับ วันนี้เราพาโปรสาวสวยเพิ่งลงเครื่องมาจากไต้หวันนะครับ ผมดึงตัวน้องมาเลยนะครับ เพราะว่าได้พูดคุยกับน้องว่าเอ๊ะน้องไปแข่งที่ไต้หวันเป็นยังไงกันบ้างรู้จักกับน้องครับโปรพิงครับเป็นไงบ้างครับที่ไปแข่งที่ไต้หวัน
ค่ะ รู้สึกสนุกมากค่ะ ท้าทายมาก แล้วก็คือ3 วันเนี่ยเจออากาศไม่เหมือนกันสักวันเลย ครบทุกอย่างเลยค่ะก็
เพราะผมติดตามอยู่นะฮะว่า
ค่ะ
ช่วงนั้นอ่ะช่วงเป็นช่วงพายุเข้าแล้วเมืองไทยแล้วฝนก็ตกด้วย
ใช่ค่ะ
ที่นู่นก็ต้องไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้องมีพายุฝนก็เหมือนกันนะครับเป็นไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ โอ้ประทับใจหลายอย่างเลยค่ะขั้นแรกก็ต้องบอกว่าประทับใจกับที่ทางนู้นเขาเซตสนามไว้ได้ดีมากแล้วก็
ครับ
สภาพอากาศเป็นคนชอบอยู่แล้วที่เล่นกับลมคือลมแรงมากโดยเฉพาะวันที่สองอะค่ะ
เป็นไงฮะ
ใช่ทั้งลมแรงทั้งเย็นอากาศก็ประมาณ 15 ใช่
อ๋อ ใช่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับว่านักกอล์ฟเราเนี่ยก็เป็นช่วง
ใช่ค่ะ
high season นะ
ใช่ค่ะ
ทั่วโลกเลย
ค่ะ
เมืองไทยก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่มันมีช็อตหนึ่งอะที่คุยกับน้องพิงว่า
อ๋อ
ประทับใจอะ
อืม
ทุกคนแข่งกอล์ฟอะเหมือนผมแข่งกอล์ฟผมก็ต้องมีช็อตที่เราประทับใจบ้างนะครับว่าช็อตนี้เราประทับใจแต่รู้สึกว่าน้องเนี่ยจะประทับใจหลายๆช็อตด้วยกันนะมีช็อตไหนบ้างครับผม
อืม ใช่ ขั้นแรกเลยต้องบอกว่าวันแรกเนี่ยประทับใจกับการชิปเพราะว่าเหมือนเรา
อ๋อ
ยังพอเพิ่งไปเปิดแข่งวันแรกใช่ไหมคะ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางก็ยังมีโบกี้อะไรบ้างแต่ว่าหลุมสองเนี่ยกลับชิปลงไปเลยคือแบบอ้าวจากที่เราโบกี้หลุมแรกแล้วหลุมสองเนี่ย
โอ้โห
เราอยู่ข้างกรีนอาจจะไม่ on ไม่เป็นไรแต่เราเล่นชิปลงไปเลยเท่ากับเรากลับมาเท่าเดิมทำให้เราเหมือนแบบเอ้ยสบายใจขึ้นเออแล้วก็เล่น
เป็นผมนะโปรเนี่ย ผมชิปลงเนี่ยผมดีใจมากกว่าเบอร์ดี้ด้วยซ้ำใช่ไหมดีใจมากกว่าเบอร์ดี้ด้วยซ้ำ
<laughs> ใช่แล้วชิปอันนั้นได้เบอร์ดี้ต่างหากยิ่งดีใจใหญ่เลย
แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยความมั่นใจของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะ
อะถูกต้อง
ในฐานะที่เราเป็นโปรแข่งขันเนี่ย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรานำชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยเข้าไปตรงนั้นนะครับเอ๊ะเรามาดูกันดีไหมว่าช็อตประทับใจของน้องนี่มันเป็นอะไรกัน
ค่ะ อะได้ค่ะ
เมื่อกี้นี้เสิร์ฟไปแล้ว
ค่ะ
เรามาดูช็อตที่สองของพาห้าเห็นน้องประทับใจ
อ๋อ อ๋อใช่คือ
ใช่ไหม
มีวันที่สองเนี่ยพอดีลมมันแรงมากเราชอบเล่นกับลมแล้วเผอิญว่าหลุมนั้นเนี่ยหนูตีไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเสิร์ฟไปไม่ค่อยดีแต่เอ้าเฮ้ยมันใช้ได้นี่นะลมมันแรงมากคือตามลมแล้วก็ข้างหน้าพื้นที่ไม่มีอะไรเลยแล้วแบบมันเป็นระยะประมาณ250หลาได้แต่ว่ามันลงเขานิดนึงแล้วก็ตามลมแรงมากหนูก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะคือกอล์ฟมันเล่นด้วยความสนุกแล้วเราก็เล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็แบบ
มีอีก วันนั้นสนุกมาก
ใช่เราก็เลยตัดสินใจว่าเราตีหัวไม้หนึ่งแล้วบุกสองออนดีกว่าเราอย่างน้อยเราเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสีย
ก็เลยมั่นใจ นี่ไงฮะช่วงนี้เป็นช่วง Golf Talk Easy ของเรานะครับว่า
ใช่ ค่ะ
เราจะเอา ช็อตที่ความประทับใจและความมั่นใจในการแก้ปัญหา
ได้ ค่ะ
เมื่อกี้น้องเขาที่เราตีไปคือพาห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พาห้าช็อตแรกเราเสิร์ฟไปแล้ว
ถูก
แล้วช็อตที่2เนี่ยน้องเขาใช้หัวไม้ตี
ค่ะ
บนแฟร์เวย์ซึ่งไม่มีไม่กี่คนที่ใช้นะครับแล้วได้ผลดีด้วยเรามาตามกันดูว่าช็อตที่2น้องเขาตียังไงถึงได้ตีได้สวยๆขนาดนั้นพาห้าสอง on ครับ โอ้โห น้องพิงค์ดูสิ ได้มาขนาดนี้เลยเมื่อกี้เนี่ย ผมยืนดูอยู่
ค่ะ
ระยะก็ประมาณเท่าไหร่ฮะ240ได้นะถึงเนี่ยเกือบ on นะฮะท่านผู้ชมครับ เกือบถึงกรีนเลยนะครับเป็นช็อตหนึ่งที่น้องพิงค์ประทับใจในการแข่งขันที่ผ่านมาของไต้หวันนะฮะแล้วก็เอามาให้กับท่านผู้ชมในช่วง Golf Talk Easy เกี่ยวกับการวิธีการใช้ หัวไม้หนึ่งครับดูฮะหัวไม้หนึ่งตอนนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย เรา
น่าจะ45
45 นะโอ้ยาวนะเท่ากับผมเลยผมก็ตีหัวไม้หนึ่ง45เหมือนกันเท่ากันเพราะว่าไซส์ค่อนข้างเท่ากัน
ค่ะ
<laughs> นะครับความรู้สึกของการตีบรรยากาศในวันนั้นในการแข่งขันเนี่ยน้องพิงค์ตัดสินใจยังไงว่าพา5ช็อตที่2เนี่ย จะเอาหัวไม้หนึ่ง
คือขั้นแรกต้องบอกก่อนเลยว่า
อืม
เราก็ต้องดูว่าเราอยากเล่นอะไร
อืม
ส่วนตัวพี่เองคือตอนนั้นเนี่ยมันเหลือประมาณ230
อ
แล้วเราด้วยคืวามที่เหมือนเวลาเราซ้อมได้ในสนามอ่ะเราก็ไม่ได้มาถึงเราอยากตีเลยแต่เราก็ต้องมีการฝึกมาก่อนคือ
ม อ่า อืมอืมอืม
บนสนามไดเนี่ยมันจะเป็นแบบ mat ธรรมดาเรียบๆก็คล้ายๆกับอารมณ์แบบหญ้าบนแฟร์เวย์
อืม อ๋อ
คือการที่จะตีหัวไม้หนึ่งบนแฟร์เวย์ได้เนี่ยหนูยังไม่เคยลองตีใน rough แต่ว่า หนูเชื่อว่าการที่ตีหัวไม้บนแฟร์เวย์เนี่ยก็ต้องอยู่บนแฟร์เวย์แล้วลูกก็ลอยในระดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้ว
อันนี้หลบ 9.5 เลยนะน้องพิง <laughs> หลบ 9.5 นะครับเพื่อนนักกอล์ฟน้องเขาตีได้ครับบนแฟร์เวย์ยากมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็จริงๆการตีก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนกันกับการที่เราตีบนทีแต่บนทีเนี่ยคือเราก็ตีกว่าตามปกติแต่แค่อันเนี้ยเราก็ตีตามสวิงเราปกติแต่การทำไมถึงหนูเลือกหัวไม้หนึ่ง
อืม อ๋อ ครับ ครับ อืมเนี่ยสงสัย
เพราะว่าหนูคิดว่า เพราะหนูคิดว่าหัวไม้สามหนูตีหนึ่งเลยมันไม่ถึงสองเนี่ย
อ๋อ
เราสามารถตีหัวไม้หนึ่งได้เนี่ยเพราะว่าเราเอา condition ของสนามเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์คือวันนั้นเนี่ยลมมันค่อนข้างแรง
อืม อ๋อ
เราก็เลยอาศัยเอาลมช่วยด้วยแล้วก็
ต้องการให้ลูกต่ำนิดนึงอืมแล้ววิ่ง
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับสนามที่นู่นเนี่ยมันค่อนข้างแข็งคือสนามเนี่ยมันแข็งมันเด้งคือเวลายิ่งถ้าเราเอาไอเนี่ยเวลาเราเด้งไปปุ๊บแล้วมันก็วิ่งไปเยอะขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะ
อืม อืมอืม
on ได้มากกว่าหัวไม้สามกับการ
อ๋อ เลยตัดสินใจเลย
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความมั่นใจ
ใช่ถูก
นะครับกอล์ฟนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเวลาถ้าเรามั่นใจเราทำอะไรก็ดีเหมือนกับน้องพิงค์ก็อีกช็อตหนึ่งที่ประทับใจก็คือว่าการชิป
อ่ะ ใช่
วันนั้นรู้สึกว่าการแข่งขันในบรรยากาศการชิปเนี่ยน้องพิงค์มั่นใจมากชิกลงหลุม2ครั้งเลย2 ครั้งเลยนะอ่ะ
ใช่ ใช่
เราจะดูที่ว่าวันนี้สมมุติว่าเราสร้างบรรยากาศนะครับว่าวันนี้เป็นการแข่งขัน
โอเค
ที่ไต้หวัน ลูกเราอยู่ตรงนี้พอดีเลยเกือบ on
อ่าฮะ
ระยะพอดีเลยแล้วเราก็จะให้น้องพิงค์ดูซิว่าจะได้ eagle ไหม
โอเค
นะ
เรามาลองลุ้นเลยโอเค
ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอภาวนาให้ได้ eagle แล้วก็
ได้ค่ะ
เอาเลยนะพร้อมนะ
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
โอเค warm ก่อนก็ได้ครับผม เกือบลงเลย อีกนิดเดียวนะฮะแต่บรรยากาศวันนั้นน่ะผมคิดว่าความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในการชิปลงเนี่ยเป็นเพื่อนวันนี้ผมจะถอดธงให้
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นะ โอเค ให้ลงนะ โอเคครับ โอเคสวยมากครับน้องพิงครับช่วงนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่ก็คือนักกอล์ฟคนไทยคนหนึ่งที่ไปโลดแล่นนะครับในต่างประเทศเป็นช่วงแรกๆนะฮะที่น้องผมก็คิดว่า เราจะเจอน้องใน LPGA ในข้างหน้านะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ภาวนาแล้วก็เราก็เชียร์นะครับทุกคนก็เชียร์แล้วก็ฝากผู้ชมทางบ้านแล้วก็เพื่อนนักกอล์ฟนะครับช่วงเคล็ดลับดีๆของน้องๆนะที่ได้ให้วันนี้การใช้หัวไม้หนึ่งนะครับในการตีบนแฟร์เวย์ในช็อตที่2ของพาร์ 5ครับ ช่วง Golf Talk Easy ครับถ้าคุณรู้คุณทำได้ครับ
มีความใฝ่ฝันว่าอยากไปทัวร์ครับเข้า European หรือไป Asian Tour ครับ
โอ้โห สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่นะครับโปรไทยฮะพี่ชายของโปรบีของเรานะครับ สุดยอดมากครับผู้ชายคนนี้ วงสวิงนี่ ตามตำราเป๊ะๆบอกว่าเป็นคนตีตรง อันนี้คือค่อนข้างจะตรง แต่ว่าเป็น flight draw นิดๆเป็น
ใช่ครับ
high draw ด้วย ปากทีค่อนข้างสูง
ใช่แล้วครับ
เอเวอเรสนี่คือ driver นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
คือ carry เนี่ยประมาณ 260 ครับ
260 แล้ววิ่งอีก
อันนี้ก็ อยู่ที่สภาพของแฟร์เวย์ครับถ้าเกิด
ถ้าแข็งปึ๊กก็
มีถึง28ถึง29 ได้เลยครับ
2829 นะครับ เป็นคนที่ตีได้ระยะ
ครับ
แต่ก็ไม่ถือว่าไกลมาก แต่ว่าที่สำคัญคือ
ตรงครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเน้นตรงเข้าว่าครับ เอาละครับโปรไทยนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ 24 ปีครับ
24 ปีนะครับ turn pro เมื่ออายุ
23 ครับ
23 ปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับผม
ตอนนี้คือเป็นโปรทัวร์หรือว่าเป็น teaching pro ครับ
ผมเป็น teaching ครับ
teaching pro สไตล์การเล่นลูกสั้นเนี่ยครับต้องสมมติว่าอยู่ข้างกรีน
ครับ
ข้างกรีนใช้อะไรบ้างที่ใช้ประจำ
ส่วนมากเนี่ยจะเล่นสไตล์ chip run ครับเพราะมีโอกาสลงหลุมได้มากกว่า
chip run นี่คือจะใช้เหล็กประมาณ pitching เหล็ก 9
ใช่ครับเล่นตั้งแต่ผมเล่นได้ตั้งแต่เหล็ก 7 ลงมาเลยครับ
โอ้เหล็ก 7 เหล็ก 7 เหล็ก 8 เหล็ก 9 แล้วแต่ลายถ้าเป็นทางขึ้นจะใช้ตั้งหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นทางลงนิดๆก็จะ
ก็ต้องเพิ่มองศาให้เขาหน่อยครับเพิ่มองศาเพื่อให้ลูกมันหยุดเร็วขึ้น
แล้วมี trick ในการที่จะตีให้มัน spin แบบว่าคือสมมติว่าเป็นทางลงนิดๆห่างจากกรีนประมาณอยู่ขอบ fence ใช่ไหมครับธงเนี่ยธงเป็นทางลงห่างจากกรีนประมาณ20 หลาเราจะต้องให้ตกอะไรประมาณไหน
มันจะเล่นได้2แบบครับคือเราจะเล่นโยนโด่งตก soft ๆวิ่งเข้าไปก็ได้หรือเราจะเล่น pitching หรือเล่นลูก run ที่ตกจากนอกกรีนแล้ววิ่งเข้าไป
แล้วให้มันมี spin นิดๆมี bite นิดๆ
ใช่ครับ
มันเล่นยังไงให้มันเช็คนิดๆอย่างเงี้ยครับ ต้องเผื่อจุดตกยังไงครับ
ต้องเผื่อจุดตกครับ
ถ้าแบ่ง 100% จากที่เราอยู่แล้วก็ตรงลาตรงธง
ครับคืออันนี้ก็คือพูด 100% ระยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะตกประมาณ 60% วิ่ง 40 อันนี้คือมีเช็คนะฮะ
โอ้มีเช็ค
ใช่ครับแต่เกิดเล่นแบบ soft ๆโยนโด่งเลยเนี่ยเราสามารถตกได้ถึง 70
อ๋อก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหน
ใช่ครับมีความใฝ่ฝันว่าอยากไปทัวร์ครับอยากเข้า European หรือไป Asian Tour ครับแต่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก่อนน้องมาก่อนครับ
อ๋อก็คือตอนนี้คือจะบิวให้น้องแบบว่าคือสร้างให้น้อง
ใช่ครับเป็นแคดดี้ให้น้องด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับโปรไทยนี่คือไปถือให้น้อง
ครับ
ให้น้องบีซึ่งเป็นโปรสาวนะครับนี่ผมว่าอย่างโปรไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าพอเป็นแคดดี้แล้วถ้าเกิดว่ามาฟิตแล้วก็มาเอาจริงกับทัวร์จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนกับตัวเองได้ฝึกด้วยฮะ
ใช่ครับ
ฝึกเรื่อง planning เรื่องการอ่านลายเรื่อง layout เรื่องการวางแผนเกม
ใช่แล้วครับ
และเป็นพี่ชายที่น่ารักมากตัวเองยังไม่เข้าไปในทัวร์แต่ว่าจะให้น้องเนี่ยให้เข้าไปถึงฝั่งฝันอย่างน้อยก็คือที่ตั้งไว้คือ Asian Tour
ครับ
อย่างน้อยคือถ้าเข้า Asian Tour ได้
อยากให้น้องเนี่ยเข้าไปที่ Japan Tour
อ๋อก็คือ Japan Tour โอ้เงินรางวัลสูงนะ Japan Tour ก็ Japan Tour ตั้งไว้ประมาณกี่ปีครับ
อยากทำได้ไม่เกินอายุ 18 ของน้องครับ
ตอนนี้น้อง 16 ใช่ไหมครับอีก 2 ปีก็ไม่น่าจะไกลเกินฝันนะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าตอนนี้คือโปรไทยเนี่ยคือสอนอยู่ที่แถวไหนนะครับ
อ๋อผมสอนอยู่แถวด้านปทุมครับทางปทุมชื่อสนามกอล์ฟชวนชื่นนะครับใน driving range ของเขา
อ๋อสนามกอล์ฟชวนชื่นนะครับอยู่ตรงช่วงปทุมนะฮะก่อนเข้าปทุมปุ๊บพอเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงนิดนึงหรือว่าคือถ้ามาจากคือผ่านไฟแดงไปแป๊บเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณสัก50 เมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะฮะสนามกอล์ฟชวนชื่นก็จะมี driving range แล้วส่วนใหญ่จะลูกศิษย์จะเป็นอายุประมาณไหนบ้างครับ
ลูกศิษย์นะครับก็จะเป็น ผู้ใหญ่อายุเยอะหน่อยครับ
อ๋อจะเป็นคือคุยง่ายหน่อย
ใช่ครับคือ
เคยเจอเด็กไหม
เคยเจอเด็กไหมผมไม่ได้สอนนะครับ
อ๋อ
เคยเจอแต่ผมไม่ได้สอนเพราะว่าตั้งใจจะดูน้อง
อ๋อ
ใช่ครับส่วนผู้ใหญ่ก็ที่มาหาก็จะเป็นคนที่แบบ เล่นกอล์ฟแล้วมีอาการบาดเจ็บ ใช่ครับซึ่งผมสอนเนี่ยผมจะเน้นให้เขาไม่บาดเจ็บสอนวงสวิงให้รู้จักกล้ามเนื้อของตัวเองครับ
อ๋อว่าให้ตีด้วยกล้ามเนื้อ
ใช่ครับคือบางคนเนี่ยใช้แขนตีเวลาตีลงพรมเกิดอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับ
ตามศอกตามอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแล้วโปรไทยอยู่วันไหนบ้างครับ
จะอยู่วันอังคารถึงวันพฤหัสครับ
อ๋อวันอังคารวันพฤหัสถ้าใครสนใจนะที่บ้านอยู่แถวๆนั้นนะครับแถวๆสนามกอล์ฟชวนชื่นก็ไปติดต่อให้โปรไทยแนะนำเลยวงสวิงเมื่อกี้แบบ smooth มากแล้วก็ flight ตรงจริงๆแล้วก็ draw นิดๆนะครับ draw นิดคือระยะเพิ่มมาแน่ๆครับ10 หลา20 หลาวิ่งแน่นอนครับยิ่งบ้านเราเนี่ย เมืองร้อน แฟร์เวย์นี่แข็งนี่ยิ่งถ้าไปแถวสว่างนี่แบบว่าวิ่งระเบิดระเบ้อ
ใช่ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อต2กันครับว่าคือเหล็กเนี่ย approach เนี่ยของโปรไทยของเราจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ไป คลิปฮาๆของคนบ้ากอล์ฟนะครับแหมช็อตแต่ละช็อตในที่คุณผู้ชมได้ไปชมแล้วก็คือได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะนะครับก็มีหลากหลายครับเราจะมีให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับคลิปฮาๆของคนบ้ากอล์ฟไปดูกันครับ
Hey, <laughs> watch this, guys. Guys, you guys see my ball anywhere?
Yeah, Tiger. Went in the hole.
You shitting me? Oh. <laughs> Hey, Sammy! I got an 11! An 11! Jackass.
สนับสนุนโดย
ลูกอย่างนี้มันติดเสาตีไม่ได้ก็แสดงว่า free drop อะสิ
กอล์ฟแสลงวันนี้นะครับเราไปดูกันครับว่านักกอล์ฟเจ้าปัญหาเนี่ยจะมีคำอะไรที่มาถามโปรอุ๋มของเรานะครับไปดูกันครับ
นี่ลูกอยู่ไหน
หาอะไรครับคุณ ลูกคุณอยู่นี่ครับ
อ้าว ลูกอย่างนี้มันติดเสาตีไม่ได้ก็แสดงว่า free drop อะสิ
ก็แล้วแต่ครับ free drop drop ได้เลยครับ
เสร็จโจร เสร็จโจร
Drop ตรงไหนครับ
เอ้าก็นี่ไง
ไม่ได้ครับคุณต้อง drop หนึ่ง club length เท่านั้น
หนึ่ง club length
กอล์ฟแสลงวันนี้นะครับ เขาเสนอคำว่า club length
CLUB ครับ LENGTH length อ่านว่า club length ครับคือนะครับคืออุปกรณ์ ที่ในถุงกอล์ฟเราเนี่ยนะ length หมายถึงระยะที่กำหนดไว้ให้ว่า1 club length หรือ2 club length อย่างที่ท่านผู้ชม ได้เจอมาบ่อยๆคำว่า club length นะฮะ อาจจะยินต่อไปอีกว่า1 club length หรือ2 club length ซึ่ง ผมจะบอกว่า1 club length ก่อนนะครับ1 club length ใช้ในกรณีที่ว่าเราได้รับการผ่อนปรนหรือคือว่า free drop ฮะ drop โดยที่ไม่เสียแต้มนะฮะ ซึ่งตามกฎของกอล์ฟเนี่ย จะกำหนดไว้ให้ สิทธิ์ของท่านคือ1 club length โดยไม่ต้องเสียแต้มแต้มนั้นนะครับ2 club length จะใช้ในกรณีที่ว่า drop ลูกนั้นน่ะเราต้องเสียแต้ม บวกแต้มเพิ่มเข้าไป นะฮะเหมือนเปิดโอกาสว่าเอ้ยเราเสียแต้มแล้ว ก็ให้พื้นที่เราได้มากขึ้นหน่อยโดยทั่วไปแล้ว1 club length ไม่เสียแต้ม2 club length เสียแต้ม ทีนี้ผมมาให้นิยามของ club length อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ท่านเห็นไหมครับ ไม้กอล์ฟของท่าน ตามกฎแล้วจะมี14อัน เขาว่า1 club length เนี่ยไม่เฉพาะแต่ว่า หัวไม้นะครับ หัวไม้ยาวที่สุด ก็เรียกว่า1 club length นะครับ หรือ นะครับ ท่านอาจจะหยิบ เวทก็ได้ครับซึ่งสั้นกว่า เห็นไหมครับความยาวแตกต่างกัน อันนี้ก็เรียกว่า1 club length เหมือนกัน ไม่ได้บังคับ เฉพาะว่าจะต้องใช้หัวไม้หนึ่งอย่างเดียวหัวไม้สามหัวไม้ห้าอย่างเดียวอันไหนอันหนึ่ง ซึ่งในถุงกอล์ฟของท่าน นั่นถือว่าเป็น1 club length เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนิดนึงนะครับ อย่างสมมุติว่าตรงนี้เป็นเขตน้ำนะครับ ตรงนี้ช่วงนี้เป็นเขตน้ำไปนะลูกกอล์ฟท่านไปละตกน้ำไปละ1 club length นี่คือ1 club length การทำอะไรต่างๆในการกอล์ฟจริงๆแล้วนะฮะ จากขอบน้ำหรือเส้นที่เขากำหนดไว้นะฮะ วัดมา1 club length 2 club length นะครับ แล้วก็จะ mark ไว้ นะครับ นี่คือช่วงของ2 club length ในการเสียแต้มนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับให้ที่ตั้งเยอะนะฮะตั้งเยอะเลย วิธีการ drop เนี่ยมองหา หลุม หรือกรีนหรือเป้าหมายที่เราจะไปนะครับ วิธีการ drop ลูกกอล์ฟอยู่ในมือครับ เหยียดแขนเสมอไหล่นะครับ แล้ว drop ให้อยู่ในช่วงของ2 club length ก็เรียกหรือภาษาไทยก็เรียก2ช่วงไม้กอล์ฟ นะฮะแล้ว drop ลงไปให้อยู่ในระยะนี้ซึ่งท่านจะ อันนี้ในกรณี2 club length ที่ท่านเสียแต้มนะครับ ทีนี้1 club length ในกรณีที่จะไม่เสียแต้มจากจุดที่เราจะผ่อนปลนนะครับถือว่าตรงนี้นะครับลูกเราอยู่บนถนน นะฮะ ส่วนนี้เป็นแฟร์เวย์นะครับ แต่ลูกเราไปอยู่บนถนนท่านจะได้สิทธิ์จากจุดที่ลูกใกล้ที่สุดนะฮะวัดมา1 club length นะครับ mark เหมือนกันครับ mark เช่นเดิม เหมือนกันครับเช่นเดียวกับ2 club length เราใช้วิธีการ drop ลูกออกมาเหมือนกัน อันนี้คือการ drop 1 club length ที่ไม่เสียแต้มนะครับดูนะฮะเหยียดแขนนะฮะจำไว้เสมอนะครับ เหยียดแขนให้เสมอกับไหล่นะครับ แล้วปล่อยลูก1 club length ไม่เสียแต้ม2 club length เสียแต้ม นะครับใช้กรณีนี้นะครับ
แม่เสียดายจริงๆครับเมื่อกี้พัตต์เมื่อสักครู่นี้มันค่อนข้างจะ ลงมาไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ลงเยอะเลย
ใช่ครับ
ให้ลายมาถูกแล้วพอ มันเร็วปุ๊บมันหนีหลุมเลยนะ
ใช่ครับ
ผมว่าน้ำหนักแรงไปนิดนึงแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นพัตต์ที่แบบ stroke เนียนมากสมกับที่เป็นโปรนะเป็น teaching pro คือเมื่อกี้ตอนที่เล่น approach เข้ามาเล่นต่ำด้วยเล่นต่ำแล้วก็ให้เช็คมานิดๆ
ครับ
ทำไมถึงเล่นต่ำครับ
ก็ มันเป็นที่พื้นที่ครับลูกผมเดินไป อยู่ในรอยลูกตกเล็กน้อยครับมันเป็นจมๆนิดๆครับก็เลยเล่น
ต่ำดีกว่า
ใช่ครับ run เข้ามา
run เข้ามา
ตกขอบฟินแล้ววิ่งเข้ามา
แต่ถ้าลายฟูๆก็จะเล่นโด่งแล้วก็ตกหน้าแล้วก็ คือ release เข้ามา
ใช่ครับผม
อ๋อโหวันนี้ แม่ เป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นว่าพี่ชายคนหนึ่งที่รักน้องสาวนะครับซึ่งตัวเองก็คือ24แล้วเนี่ยแค่สามารถที่จะไปเล่นในทัวร์ต่างประเทศได้อะไรได้แต่ว่ายอมเป็นแคดดี้ถือถุงให้น้องก่อนให้น้องไปสู่ฝั่งฝันก่อน น่ารักสุดๆเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ น่าประทับใจมากนะครับวันนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับโปรไทยนะฮะพี่ชายของโปรบีนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายที่น่ารักที่สุดเลยนะครับคือยอมให้น้องเนี่ยคือให้น้องไปสู่ความสำเร็จก่อนแล้วตัวเองค่อยตามมาทีหลังเป็นแคดดี้แล้วก็คอยให้คำปรึกษาเรื่อง plan เกมให้กับน้องนะครับ
ครับ
หล่อสุดๆเลยมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่มีนะฮะตอนนี้คือมุ่งกับน้องก่อน
ครับ
คือทำตรงนี้ให้สำเร็จก่อนนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้ ได้ทราบเรื่องราวนะครับ ก่อนจะมาเป็นโปรการเป็นโปรนะครับ แล้วก็เรื่อง วงสวิงวิธีการเล่นของเกมกอล์ฟนะครับว่าจะเล่นอย่างไรนะครับ ให้สกอร์มันลดนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึงครับกับโปรไทยครับขอบพระคุณมากๆครับ เสียดายจริงครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ9นาฬิกาถึง9นาฬิกา30นาทีนะครับแล้วก็ rerun อีกครั้งนะครับ ทุกวันพุธนะครับ 23นาฬิกา45นาทีนะครับที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้ครับกับ Variety Series Comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนี่ยเมื่อกี้เล่นต่ำมา เล่นดีนะครับ คือทำไมถึงเล่นมัน ลายไม่ดีใช่ไหม
ก็คือขวามันสูงครับซ้ายเตะขวาสูงซ้ายต่ำ
อ๋อ ก็เล่นต่ำดีกว่า
ใช่ครับ